เอาไหมดูเอาไหมดูวายก่อน
ฮะ
เจ้าสิเฮ็ดหยังเกาะตอนแรกเจ้าว่าหยัง
เจ้าเสียยังออกมาแรง
ถ้าไว้นอนข้างนอก
เออเจ้าสิไป
เออแล้วเจ้า
ไอ้
ไสล่ะ
เอาไปใส่บันนี่
ถือโอกาสข้างในกันลุง
โอ้ย
เออถือ
ลำลึกก้นหลังลำลึกก้นหลัง
เอาที่ตั้งกล้องไว้
เอาอยากเบิ่งอะนะ มันมียังกับเขาว่าน่ะ
เออ
ศูนย์หนึ่งศูนย์มีอีหลีบ่ซั่นดอกว่า
อืม
ศูนย์หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง
มือไม่ได้ไปเอาเคปให้ลุงอะได้เปิดผ้าห่ม
อ๋อ
FC เห็นบ่ครับ
FC เห็น
อืม
แต่การไม่ได้เห็นอยู่
อ๋อ อ๋อศูนย์หนึ่งศูนย์เนาะศูนย์หนึ่งศูนย์เนี่ยครับ
หำ ยังบ่ทันได้เข้าใจอยู่เด็ดเลย
เข้าใจแล้ว
ช่วยหรอ
ปึกนะหนูเอ้ย
รับหมกแล้
เอ้ย
ว
โอ้หนูนี่ก็เลย
ว่าการเขียนจะไปช่องเมืองกับบ่ได้ไปช่องอะนะ
เออการเขียนเราก็บ่ได้ไปท่องเบิ่ง
อืม เออ
จะได้มีโอกาสมาแรกนี่ล่ะสู้ช่องนั่งข้างนอก
เออทู
โอ
โอเค
ก็
้
เดี๋ยวสิเป็น
จะได้มีข้ออ้าง
เดี๋ยวสิสิเบิ่งต้นทางให้ว่าซั่น
เก็บเสียงบ่ล่ะ
ก็จะได้มีข้ออ้าง
อ๋อ
ข้ออ้างแล้วก็นั่งข้างนอกบ่ได้เขา
อืม
เออ
ซิกันนอนแปะกันนอน
เอ
อืม
นอน
อ
โอ้พอดี พอดีได้ขออ้างเขาไปนอนข้างใน
เพิ่นได้ขออ้างเข้าไปนั่นนั่นน้ำกันเอ้ย
เออ
เอ้ยบ่อยากสิพาก
มันว่าหยังมันจะไปหาเลข
โอ้สิไปหาเลข
โอ้มาเลข
เออถ้าคือหลายไปหาเลข
หาเลขอันศูนย์หนึ่งศูนย์บ่หนึ่งศูนย์หนึ่ง
มันมีบ่
อันนี้ อันนี้ขอยสิเว้าเรื่อง
พ่อได้ไปสูตรอยู่
ข่อยไปส่งน้องต้นอ้อข่อยสิเว้าเรื่องฝันน้องต้นอ้อสู่ฟัง
ไปนั่งอีกวันนะ
มือมือมือแรกที่ไปอยู่ไอ้อุดรนะน้องต้นอ้อฝันว่าพญานาคนำไปสิบเอ็ดตัว
ปาด
เฮ้ย
นำไปหาน้องต้นอ้อสิบเอ็ดตัว
เอาเร็วป้า
เฮ้ย ไอแอดมินกับฝัน
อันนี้น้องต้นอ้อเว้าสู่ฟังเลยอันนี้ความฝันน้องต้นอ้อ
เหรอ บอก
อืม
อืม
ไอแอนกับฝัน
พญานาคสิบเอ็ดตัวมือมือไปนอนอยู่อุดรนั่นไหม
ฟันว่าหยัง
บอก
อืม
ฝันว่าคนเต็มอยู่ คือมันจะของมังห้ามไม่ยังนี่ล่ะ เต็มอยู่เต็มอยู่นี่แหละว่าท่านไอแอนว่า
อืม
คือยังบุกถึงมาไทยก็เวียเวียนแน่นมันบอกนะมาเอาโทรศัพท์
อืม
คนบักหลายสิบุกเอาโทรศัพท์
อืม
ก็เลยว่าโอ้เขาเขาหัวสิเอาบุญแล้วมั้งเขาก็เลยมาถาเอาบุญก็เลยว่า
อื
เออ
ม
โอ้คนลุกเลยเว้าแล้ว
อย่าลืมบัตรเลขที่เด้อสันดอกว่าเจ็ดสิบเก้าบัตรเลขที่นะว่าซั่นเนาะ
อืม อืมเจ็ดสิบเก้า
แอนมันก็อืม
วันที่กับวันที่
ฮะ
ตรงกันเลยนี่นี่สิบเอ็ด
เออ
น้องอ้อว่าพญานาคนำไปสิบเอ็ดตัวไปหาน้องอ้อ
เออ
ตรงกันขนาด
สิบเอ็ดตนหนึ่งหนึ่ง
นับเลขบ่
ฮะสิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ด
บัดนี้อยู่
แล้วก็วันเกิดน้องต้นอ้อกับวันที่สิบเอ็ดเด้
ฮะ
เดือนสิบเอ็ด
แม่นบ่
อืมวันเกิดน้องต้นอ้อนะ
อืมเพิ่นเฮ็ดบุญบริษัทกับวันที่สิบเอ็ด
เออ
อืมเหตุบังเอิญอีกแล้ว
เออ
อันนี้ว่าความฝันให้ฟังซื่อๆเด้อไผสิไผหยังก็เออไผไผบ่ได้ฝันก็ไปลองฝันเบิ่งเขาก็เว้าความฝันสู่กัน
เว้าความฝันสู่ฟัง อืม
บ่ได้บ่ได้ตัวให้งมงายเนาะ
ฟัง
บ่ได้เว้าให้งมงายบ่ได้
เสื้อกะสร้างบ่เสื้อกะสร้าง
เออ
เอาความฝันเนาะ
เสื้อก็ช่าง
นายคน
ยังอีก
ไม่เสื้อ
เด้
ว่ะอ้า
ก็ช่าง
วเอาอีกไปไปไปลอง
โอ้
วางบ่ายนี่ก็ไอ้ปานก็
โอ้
ไอ้ปานก็ตำมาให้กินแล้วก็มาอยู่รอดมา
ชอบกินของป้า
มาอยู่ไอ้ตาบ้าคอยแตกเนี่ยไปเอามากินแม่ใบบักยมน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น้ำลายต่ำมันเอามาแม่น้ำลายต่ำ
มาหันหันไปทางใดป่ะ
น้ำลายต่ำ
อัน
เอาอีกบอกไอ้แนน
โอ้
กินมันต่ำ
เอาอีกบอกป้ากินมา
น้ำลายแตก
กิน
หันแม่แน่นะ
เฮ้ย เขาจะว่าอั่น
พี่มนต์ตำอร่อย
บางกกอกเขาจะว่าฝนบ่ตกหลวงเขาจะให้ฝนตก
ครับ
เขาไปเฮ็ดบุญ
เอาเมื่อกี้อยู่กวนสามแยกกวนบุญฝนตกอยู่เด้เขาอยู่สามแยกกวนบุญเมื่อกี้
เออเขาบอกว่าเฮ็ดบุญไอ้ถวายไปเท้าแล้วอยากให้ฝนตกมันบ่ตกจะเถื่อเมื่อคืนเนี่ยมาฝนตก
อัพคลิป
ตกเด้ฟ้าเมื่อคืน
แต่ตกมาแห้ง
อืม
แม่นตกพอเย็น
มันนี่ครึ้มแล้วนี่มึงเลยคือไม่แล้วมันถ้า
อืม
ๆมื้อแลงสิตกอีกอยู่
มันถาเฮ็ดบุญบ่วะ
ตรงมาตะแลงพาไปจับอึ่งเด้อถึงภูน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
น่า
ได้ได้
ไปหาไตอึ่งฮะ
ไปไปไปลงตังห้อยเฮาแล้วก็ไปซื้ออันมาแบต
ไปซื้ออึ่ง เอา
ซื้อ
เอามาให้คอนเทนต์มื้อแลงเอาไปปล่อยไปทงหน้านี่
ซื้อไปปล่อย
เออปล่อยไปทงหน้าแล้วมื้อแลงเข้าไป
แล้วเราก็จับ
ต้องพาต้องพาไปเจ้า
ใต้
อืม
ก็บอกความลับเบิดโอ้ย
เออ
เอาหูจักเบ่ละ
เอาติ
เอาใบบักยมมาอยู่นี่
เอฟซีกันบอลลุ่นแล้วเดี๋ยวกินแต่มะม่วงกันลงไป
เอ้าอันนี้ยังนี่
ใบบักยม
ฮะ
เออซื้อมาเผื่อข่อยนำไปเด้ออันหนึงเด้อ
มันกินได้กินได้
บ่
อันละร้อยซาวอยู่ร้านนั่นไหม
เราเคยกินบ่
เคยกินแต่กับลาบไหม
อยู่ร้านอีหยังก่อมันมีร้านใหญ่ๆอยู่หั่น
กินกับแจ่วจังซี่ก็ได้กินกับกินกับตำเมี่ยง
แล้วถ้ามาปีไหลนี่สิซื้อซุปเปอร์ทุ่มนึง
ปิดทุ่มหนึ่งเออ
บอก ไปฝากกินแล้วฟาลงไป
มันก็เฝ้ากินตัวข่อยบ่ได้กินนำแหม
หาซื้อแนวมาย่างกินได้ตอนแรกหาซื้อหมูมาย่าง
ซื้อมามาอย่างบ่
เออเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวเขาพาแลนไปทาแร่แป๊บเดียว
เอาแล้ว
เด้สองตัวเด้ที่ไปหาซื้อหยังยาก
เออเนาะ
อืม
สองตัวอยู่พุ่นน่ะ ลูกไม่ใช่มนต์พุ่นน่ะ
เอา มาแถวสกลนะแหม่
อืม
มันมีร้านขายอยู่ตัวหนึ่งนะ
อืม
อืม
ร้านขายหมานะ
นั่นบอกให้เพมันบาป
อันนั้นหมาในป่าเขาดอก
บอกมันบาปด้วย
เออก็เออก็นั่นแหละ
มันบอก
ขายอยู่ซุมื้อบ่แม่นบ่
โอ้ยจักแล้ว
มีซุมือมีซุมือ
อันนั้นขายนาหรอกบ่ได้ขายหมา
เฮาซุ
หมายังอยู่ในปากอยู่
เฮาซุมือ
เอ้ยจับอึ้งถึงมาแรง
เออจะไปซื้ออึ่งมาได้หมดแล้ว
เดี๋ยว
เอามาปล่อยตรงหน้า
เดี๋ยวค่อยไปซื้อมาปล่อยแถวนี้แหละ
เออ เดี๋ยวมาแล้วมันจะไปใต้จับ
เพิ่นกำลังขายไม้พร้อมพอดีนะ
เอาน้ำไปที่ให้มันเป็นหล่องเป็นหล่องไว้
เออ
ถ้าอึ่งขึ้นมาได้น้ำ
มัดแข่งมันไว้เนี่ย
มัดเออตอกลักมัดขาไปพร้อมเนอะข่อยน้ำคุบบ่ท่านได้ยาย
มันบ่ไปเร็วปานนั้นบ่คือขี้ยด
เอาตี
หามันดำน้ำหนี้
เออ
เอากบความบ้างกบ
เออ ตอกเล็กมัดไอ้ยตอกลักมัดขาไปพร้อม
ดูบ่ได้ตอกลักปิกเนาะ
ตามเนี่ยบ่มากินเฮากินผู้เดียวมันเป็นไส้อันอิหยังก่อนในๆล่ะ
ไซยาไนด์แล้ว
ใส่ยังไง
เรียบร้อยแล้วจ้ะ
ห้ามกินตัวดีบด้วยเจ้า
เออ ตามมาแล้วนั่งกินผู้เดียวแต่มันบ่คือ
ผู้ต่ำก็บ่กินไหม
เออ
เลยเฮ้ย
เออ ผู้ต่ำก็บ่กินไหม
เออ
เออมันน่ะ
มันพูดว่าตามเรากินเอากินเอาซะยังไง
เออ
มันอยากระแวงเบิดเลยเดี๋ยวนี้
ย่อมันบ่มีสีมีกินนี่ล่ะติ
กำลัง กำลังแห้งเด้อ
แต่บางยมมันจะมีอยู่บ่มันท่าไว้บ่
แต่ว่าบ่ไม่กิน
ขอท่าไปเบิดแล้ว ขอท่าไปไปบักยม
เออตัวผมมาผมมาสับก่อนมื้อเช้านี่
โคตรพ่อว่ะ
พูดมันผู
จับเนอะ
เอาไปห้วยทางฟ้าฝนฝนตกมากับแม่นเบิดและบ่
กูน่ะ มันให้บ่ได้ไฟน่ะบัดตุอยู่ตุอยู่อยู่อะ
จับจับจับ
อาบน้ำดินอาบน้ำมาเมื่อกี้นี้
ความลับ
ซื้อซื้อซื้อหมูกระทะมากินบ่
ชื่อชื่อสามสันมาอย่างดีกว่าประมาณนั้นแซ่
อย่าง
ย่าง
อืมชื่อ
ครับผม
เกลือบ่
ทีนี้การมันกันจะอ้วนอยู่วะถ้ากินซ้ำๆแล้วมัน
อืมชื่อ
สามชั้นย่างเกลือตำบัก
อ้วนอยู่จะกินอยู่
อืม
หุ่งแล้ว
สามสันมาอย่างนี่แซ่บนะเจไปนำบ่
อืม
ตำบักหุ่งกับปุ่นไปตัวเนาะ
ไปซื้อของ
จ้ะ
อืม
ไปอยู่บ่
ไปซื้ออึ่ง
ไปซื้ออื่น
เจ้าได้จม
เดี๋ยวเริ่มซื้อหัวแบตมาเด้อมืออื่นเช้าได้ต้ม <laughs> คอยจะพาไปไต่
เฮ้ย
มันมาตกกันได้การอึ่งเฮาน่ะ
เขาอย่าเฮ็ดคือผู้อื่นตีผู้อื่นเขาใส่มาแบตนี่เขาแฟตโทรศัพท์นี่
เออ
เออ
แม่น
เออ
เฮ็ดคลิปไปถ่ายแฟซไปพร้อม โอ้ เห็นหุ่งอยู่เด้อ
ฮะ
เออ มัดขาไปพร้อม
เข้ากันตัวละเนาะ
มีคน มีคนอยากกินตำบักม่วง
เข้ากันตัวละ
อะไร
เข้ากันได้หรอก็แบบย่อมเหรอ
อืม
ครับ
มากินกับตำบักหุ่งแซ่บแซ่บนี่
อืมเข้ากันก็ตำกล้วย
อืม อืมแม่นค่ะ
แล้วตำคา
กินยอดมันหั่นนาง กินยอดมันหั่นนะ
บ่เขา
หนูกินได้เบิดเลยอันนี้นะ
เขารูด
ตำตำหัวหัว
เบิดเลย
เขารูดใบออกแล้วกินก้าน
จะไข่ตำคา
อืม เออ
ตำคานี่แซ่บนะ
รูดใบออกแล้วกินก้าน
อืม
วิว รูดใบออกแล้วกินก้าน
อืม
มาหาขึ้นไปเอาผ่า
ไปเอาผ้า
ขึ้นไปเอาผ่านะ
พายยังล่ะ
ผ่ามันอันนี้นะ
เอามากันดิ
เอาสรุป สรุป
อยู่ใส่วัด
พามันไปเตาอยู่บัด
ผู้หลวง
สรุปไผคือมาหา
เอาผ่าห้ามเบิ้ลเลยบ่ผ่า
บ่
มันกตูมไปด่วนๆไป
เดมาหาฮะกับผู้มาหาแล้วมันมาหา
โอ้อันนี้บ่
นี่มาหา
เมื่อกี้นี่
มาหา
ไป
มาหาเมื่อกี้
มาหาลุงพูดป้าแตนเมื่อกี้
เข้ากันไปเดี๋ยวนี้แหละ
ฮะ
ไป
พระ
มาฮอดก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
เออมันได้เฮ็ดหยังอยู่นี่
อีหยังวะ
เดี๋ยวเตาง่อยพนุ
มันจะไทย
ไป
ไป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 
เดี๋ยวง่อยเฮาเดี๋ยวเตาง่อย
เอาแยกย้าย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 
ไปเลยไอ้เตือเจ้า
แม่นดอกยังดอกเหตุผลแต่ทนอย่างก็แต่
เดี๋ยวอันเดี๋ยวสิขี่มาพี่อยู่เห็นป่ะเดี๋ยวสิขี่มาจอดนี่จังมามาลงพี่
ครับผมก็นะมาถึงเด้อเด้อกกอกพี่น้องเลยสนุกสนานกันไปนะครับผมเนาะก็นี่แหละครับ ผมบรรยากาศกกอกกลับมามวนซืนฮอแซวถ้าบ่เข้ามามันก็ติบ่เงียบเหงานะครับ ผมถ้าเรามามันนะครับ แต่ถ้าเราไม่มามันก็จะเงียบเหงา เสื้อข่อยนี่ข่อยเรียนมานะครับ เดี๋ยวต้องไปหา เอาของให้ตาพลก่อนนะครับผมเนาะก็จัดเตรียมงานนะครับผมเนาะโอเคครับผม เดี๋ยวไปกับเตอเตอไปเตอโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ มันนั่งได้ผู้เดียวข้างหลังเต็ม
เออ
เอาบ่มีผู้ใดไปน้ำป่าติวิว
ได้ผู้เดียว
สู้ก็ไปน้ำป่าตัว
จะไปเอาหยังซะ
ไปเอาพา
ไปสิฮู้บ่ไปเอา
มันว่าเออค่อยไปเอาหนัง
เอาไปเอากับไทยบ้านก็ไปน้ำแล้วเนาะเฮอสูฮาอันนี้มันมันไทยบ้านเพิ่นสิให้มาติหลวงพ่อโอเคครับผมสวัสดีครับ